สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดวันเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย กับคุณครูนะครับ เพื่อนกับฝันอีกแล้ว ได้อีกแล้วนะครับ ได้เลขได้เด็ดนะครับ ที่ได้ได้ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามไป เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาได้แบ่งปันมาให้ผมจะจัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้มากกัน ที่ได้แจ้งได้ก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
คุณครูนะคะ คุณครูเพิ่นทำงานอยู่โรงเรียนบ้านนนทิยาเนี่ยนะคะ เพิ่นสอนนักเรียนอยู่บ้าน อยู่บ้านนนทิยาเพิ่นโชคดีนะคะ เพิ่นมาอยู่บ้านเฮานี่เกือบปีแล้วนะคะ เพิ่นถูกแทบทุกงวดนะคะ มีหลุดอยู่งวดหนึ่งนะคะงวดที่ผ่านมานี่นนทิยาโทรไปสัมภาษณ์นะคะ รู้สึกว่าจะ สัมภาษณ์ก่อน สองมื้อนะคะ เพิ่นให้มา บ่เข้านะคะ รู้สึกว่าจะเป็น เก้าสองสามหรือเก้าสามสองนะคะบ่เข้า แต่ว่ามื้อสุดท้ายนนทิยาบ่ได้โทรไปนะคะ เพิ่นฝันเห็นพ่อใหญ่เพิ่นนะคะ คุณตาเพิ่นเสียแล้วนะคะ อายุเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองนะคะ เพิ่นก็เลยไปซื้อรัฐบาลไทยนะคะ ซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ไปซื้อเอกชนนะคะ เพิ่นก็โชคดีไปถูกทั้งบน ก็ถูกทั้งเอกชนถูกทั้งลอตเตอรี่นะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะนนทิยาก็ได้ยินข่าวว่าคุณครูฝันนะคะ ฝัน ฝันว่าเลขออกแล้วนะคะ เลขออกแล้วข้างบนจำได้สามโตวนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ คุณครูนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกหก นะคะ
ฮัลโหลค่ะ
คุณครูสวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณครูเป็นยังไงคะคือได้ยินข่าวว่าคุณครูโชคดีหลายแต่งวดที่ผ่านมา
อ๋อกับพ่อได้อยู่ค่ะ
เอาตอนนนทิยาสัมภาษณ์เลข อ่าคุณครูถือตัวใดค่ะ
อ่าถือเป็นเก้าหนึ่งค่ะพอดี
อื ม
อ่า ตอนมื้อนั้นน่ะสัมภาษณ์มื้อวันที่ สามสิบบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
ค่ะวันนี้มื้อวันที่ สามสิบเอ็ดหนูผัด โทรศัพท์หนูผัดรับรับเองไหมค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะ โทรศัพท์หายอยู่เทิงเรือนนี่ล่ะบัดนี้
ค่ะ
โทรศัพท์ผัด ผัดรับเองโทรสามสายสี่สาย
อืม
ก็มีคนรับแต่ว่าบ่มีคนอยู่เทิงเรือนจักคนจั่งซี้นะคะ
ค่ะ
ก็เลยว่าเป็นตามารับโทรศัพท์บ่ตาผู้ที่เลาเสียไปแล้วจั่งซี้แหมค่ะ
ค่ะ
อายุเลาอะ อายุเลาอะเก้าหนึ่งเก้าสอง
อืม <laughs> ได้ยินว่าเพิ่น
แม่น
ถือกหลายว่าซั่นอืม
ค่ะ ค่ะก็ได้ลอตเตอรี่เลขท้ายหกเก้าสองกับ อั่น นี่ล่ะค่ะ ใต้ดินนำค่ะ
อ๋อได้เอกชนนำ
แม่น
อ่าดีใจนำเด้อค่ะ แล้วงวดนี้คุณครูฝันบ่
ค่ะ งวดนี้ฝัน ฝันว่าเลข เลขออกศูนย์หกสี่แหมค่ะ
อืมศูนย์หกสี่
แม่นค่ะ แต่ว่าหนูก็บ่รู้ว่ามันสิเข้าบ่นั่นนะ
ค่ะ เป็นแนวทางค่ะ
ค่ะ
แล้วมื้อนี้ได้เข้าไปไหว้ปู่ขาวบ่มื้อนี้เป็นวันพระ
มื้อ มื้อนี้บ่ได้เข้าไปเลยค่ะ
นนทิยาไปไปไหว้ปู่ขาวขอเอ่อจับปิงปองได้เจ็ดเจ็ดหนึ่งกับสองเจ็ด
อ๋อค่ะ
บัดนี้บัดนี้สองเจ็ดบัดไปออกอันห้าน้อยระวังแรงนี่ห้าน้อยห้าน้อย
อ๋อค่ะแต่ว่าหนู หนูจุดธูปอยู่ อยู่เรือนนี่ล่ะค่ะ จุดจุดหว่างใดหั้นล่ะค่ะ
ค่ะ
ได้เลขธูปเพิ่นสองตัวเพิ่นได้หนึ่งสามค่ะ
ได้ตัวใดก่อนค่ะ
หนึ่งสามค่ะ
เอาเลขถูกมีสองตัวหนึ่งบ่ค่ะ
แม่นค่ะ เห็นสองตัวน่ะค่ะ
อื
เห็นขึ้นแค่สองตัวล่างล่าง
ม หนึ่งสาม
จ้ะ
เป็นเลขทูป
แม่น
แต่ว่าเลขความฝันฝันว่าเลขออกนี่อ่า
ศูนย์หกสี่ค่ะ
อ๋อศูนย์หกสี่มีคนมีคนบอกหรือคุณครูได้ยินเสียงเพิ่นเว้าว่าเลขออก
แม่นได้ ได้ยินแบบว่าเลขออก เลขออกจั่งซี้ล่ะค่ะ เลขออกเลขออกบนศูนย์หกสี่ว่าซั้นค่ะ
ค่ะ อืม ออกบน
จ้ะ
อ๋อ อันนนทิยาลืมบอก ตอนนี้ อันขออัดคลิปคุณครูเนี่ยเด้อค่ะ
อ๋อค่ะ
เพื่อเอาไปแบ่งปัน เอฟ ซี เพื่อเพิ่นโชคดีนะคุณครูหลังจากนั้นก็บ่ฝันหยังมันบ่ค่ะ
บ่ค่ะ ก็บ่ฝันหยังค่ะ
อืม ถ้าคุณครู
เพิ่งฝันเมื่อคืนนี้ล่ะค่ะ
อ๋อ ถ้าคุณครูจะซื้อศูนย์หกสี่นี่ ซื้อตัดหน้าตัดหลังนำบ่ค่ะ
แม่นค่ะ ซื้อตัดหน้าตัดหลังซื่อค่ะ
อาจจะเป็น
กลับกลับหัวลงนำก็ได้ค่ะ
อ่า
อาจสิเป็น
อ๋อ
อ่า ศูนย์ ศูนย์เก้าสี่จั่งซี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อศูนย์เก้าสี่
จ้ะ
ศูนย์เก้าสี่
จ้ะ
ถ้าถ้าตัดสองตัวก็สิเป็น
แม่นค่ะ
ศูนย์ศูนย์สี่
ค่ะ
ศูนย์หกเก้าสี่หกสี่จังสี่บ่ค่ะคุณครู
จ้ะ แม่นค่ะ
อืมเดี๋ยวนะคะลองตัดเบิ่งมันจะมีหลายตัวบ่เนาะมีศูนย์หก
จ้ะ
เก้าสี่
จ้ะ
หกสี่
จ้ะ
ศูนย์สี่ แม่นอยู่เด้เนาะศูนย์ศูนย์หก
จ้ะ
ศูนย์สี่หกสี่เก้าสี่แล้วก็ศูนย์เก้า
จ้ะ
แต่ว่าคุณครูจะเน้นจริงๆเน้นหกสี่บ่ค่ะ
แม่นค่ะ
อืมเน้นหกสี่
อืม
อ้าว สรุปว่าคุณครูฝันฝันในงวดงวดนี้เป็นงวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกหกคุณครูฝันว่าเลขออกข้างบนศูนย์หกสี่
จ้ะ
แต่ว่าคุณครูจุดธูปอยู่บ้านขอภูมิอยู่บ้านได้หนึ่งสามหางเดียวนนทิยาลงถือบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าให้ตัดเนี่ยศูนย์หกสี่อาจจะเป็นศูนย์เก้าสี่ถ้าตัดสองตัวจะมีเอาแบบบ่พลาดเลยมีศูนย์หก มี เก้าสี่มีศูนย์เก้ามีหกสี่ศูนย์สี่แต่ว่าคุณครูเน้นจริงๆคือหกสี่ลงถือบ่ค่ะ
ลงถูกอยู่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณครูหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางวันนี้ก็ขอให้คุณครูถือเลขสามตัวตรงๆนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับกับวางมา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงที่ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของคุณครู นะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็จะขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณครูที่ผ่านมาถือ เก้าหนึ่งตรงๆเมื่อนี้ก็ฝันอีกแล้วเมื่อวันที่สิบหกกันยายนหกหกนะครับ เลขฝันมันก็ฝันได้หก ศูนย์หกสี่นะครับ ศูนย์หกสี่ เลขวันจุดทูปอีกก็เป็น หนึ่งสามนะครับ ไปกับเบอร์ล่างนะครับเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เลขหกตัวสิบ เลขสามตัวศูนย์ หกสี่นี่ก็ ให้หมุนกลับนะครับเด้อหกกลับนะครับ ก็หวังว่า เอฟ ซี ทุกท่านคงสิ เคยเห็นเคยทำนะครับ สำหรับผมในคลิปนี้ก็สิ อยู่ที่เพียงส่ำนี้พบนี้คลิปต่อๆไปโชคดีสวัสดีครับ